ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ลงคลิปมาหลายเดือนก็ ผมก็จะค่อยๆทยอยมาลงถ้ามีเวลานะครับ ก็เพราะปัญหาติดเรื่องเรียนเรื่องอะไรด้วยแหละ ก็วันนี้อยู่กับเกม เกมอะไรวะ นี่นะทุกคนหาชื่อเกมแบบลืม อยู่กับเกม Chop Your Tree ตัดต้นไม้ของตัวเอง
ซึ่ง
ผมเห็นในโหมดในในโหมด Popular Mode ผมก็นั่งเลื่อนหาเกมไปนี่แหละ ก็เลยเจอเกมนี้เด้งขึ้นมา ก็เลยลองเข้ามาเล่นดู เห็นว่าเออคนเล่นเยอะดี ก็เดี๋ยวเริ่มแรกพอดีมันให้อะไรอย่างอะไรเงี้ยก็จากนั้นก็มากดตรงนี้เพื่อเติมน้ำโอเคจากนั้นเราก็รดน้ำต้นไม้
กดเอ
แล้วก็ตัด อ๋อ ต้องทำอย่างนี้เรื่อยๆเติมได้เรื่อยๆได้ไหมอะกดค้างไม่ได้อะครับโอเคสักครู่นะทุกคนเราจะคิดผมไม่รู้มันจะเติมน้ำไงรอก่อนเดือต้นไม้เลยครับโอเคแบ่งเวลไว้ต้นไม้ ทุกคนดูนี่ auto tap สองร้อยโอเคด้วยเดี๋ยวเราตัดต้นไม้กันยิ่งต้นไม้เลเวลสูงแสดงว่าเรายิ่งอันนี้ลองอัพเวลนะเพื่อให้มันเพิ่มไว้ขึ้นเราก็จะกดไปเรื่อยๆตอนนี้ต้นไม้เราแบบก็จะยกสักแค่สักร้อยกว่าบาทร้อยกว่า อี เอ็กซ์ พี แล้วกันเดี๋ยวสักห้าร้อยถึงไหมมันใช้แค่สี่ร้อยกว่าเองเฮ้ยคนสี่ร้อยกว่าแล้วกันปั๊บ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 โอเคสั่งตัดโอเคได้แล้วทุกคน yes อัพเวลอัพเวลอัพเวลจากนั้นให้เราเขาให้เราไปซื้อกล่องเราซื้อกล่องหนึ่งกล่อง Metallic X มัน วิเดียววอนนะฮะไม่เป็นไรวิเดียว อันนี้คืออะไรโทเทม ช่างเถอะ วิเรนโบว์ติโบด้วยอ่ะ โอเคทุกคนเรารดน้ำรดน้ำ น้ำตัด โอ้ตีไวขึ้นนิดนึง โอเคอัปเดต ไปจากอันนั้นต้องทำเองนะทุกคน พวกเรามี อัปเกรดได้หรออ๋อนี่ คูณสอง ครับ ครับ จากนี้ทุกคนเราก็ไม่ต้องทำอะไรละแล้วก็รอจากนี้ออก ขอเราเดินสำรวจแบบแป๊บ I say can you help me What do you need Santa เจ็ดพัน I can't get my sight back ก็คือแกอยากให้ไอ้เนี่ยวิ่งแต่ว่าใช้เจ็ดพันห้าร้อยอัน ใช่ไหมมันจะหามาจากไหนวะแค่สี่อันเอง ใช่ไหม ดูมาเปิดดีกว่า โอ้ โอ้โหเออเขาเขาเล่นมานานแล้ว ใช่เขาเล่นมานานแล้ว แม่งดูดิ โอ้โห แต่เราก็ทำได้เชื่อสิ เราก็ต้องหาเหรียญเปิดนี้นะทุกคนเพื่อที่จะหาขวานที่ดีขึ้น ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าจะหาจากไหนเหมือนกันนะครับ ตัด เจ็ดพัน ฟาเตอร์นะครับ มาเบล เราก็ทำในส่วนของเราแล้วนะทุกคน ซึ่งไม่รู้ทำไปทำไมเหมือนกัน ขี้เกียจกดเองแล้วอ่ะ ต้องกดทำไมโดยที่เรามีเครื่องไอ้เจ้านี่ เลเวลอะไรเลเวลสี่ โอเค เมาเมา มับ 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 รอนี่นะทุกคนเดี๋ยวเราก็ได้ตัดรอเลเวลห้า โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไป
รับของฟรีแป๊บเดี๋ยวมา
ได้แหละ แบบอ่ะง่ายๆแค่นี้เลยโอเคตั้งนี้ มีลัคกี้บ็อกตกจากฟ้า เจอละ ผมเห็นมันผมสัมผัสได้ เอ๊ะอะไรอ่ะ ได้ อันนี้ โบรดน้ำ โบรดน้ำเหรอเวลอะไรอะ เวลหกบรึบ ตัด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  หมื่นหกไหน ครับ มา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  ไม่เพราะเรามีคูณนี้ได้จากโทเทมหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองนี่ถือว่าได้อยู่นะ โอ้พี่ชายอัพนี้ด้วย พี่ชายไม่ได้กด แล้วลองกดขนาดนั้นก็เราจะหาเหรียญอันนี้จากไหนครับ มีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมอยากได้ขวานใหม่ ถ้ามันง่ายเกินมันก็จะดูนี่เกินไปเนอะ ตัดดีกว่าปากปากผมตัดได้เรื่อยๆนะคน มันก็ขึ้นอยู่กับตามเลเวลอะว่ามันได้เท่าไหร่ ยิ่งเลเวลเยอะ มันก็ยิ่งอันนี้ ราคาอะไร สปริงเกอร์ You can buy sprinkler แล้วสปริงเกอร์มันอยู่ไหนวะ Lucky Block from the fall from the sky โน่นเห็นแล้ว เห็นแล้วทุกคน ลองวิ่งไปนะ กำลังวิ่งมาแล้ว สิบสี่เพจแล้วปล่อยว่า ได้เวลาสุ่มแล้ว มันมันเอง ขวานมีโอกาส drop drop อันนี้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเป็นยังไงวะ นี่ ไม่ใช่มันเพิ่ม damage ใช่ โอเคอันนี้เซิร์ฟเวอร์อันนี้โทเทม ระหว่าง axe กับโทเทมเราจะเอาอะไรถ้า axe เราจะได้ขวานโทเทมเหมือนกันเพื่อจะได้แบบได้เงินได้คูณเงินที่เยอะขึ้น เราได้ Cyber Dog token หนึ่งจุดห้า อย่าวางโอเคฝั่งนี้ก็ได้ โอเค แบบนี้ก่อนนะทุกคน อ่าอ่าอ่า อ่าฮะอ่า ฉันคือนักล่า lucky block ตัดไม้กัน อ๋อสปริงเกอร์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวตัดนี้ได้นะ ปับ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 แป๊บเดียวทุกคนได้แล้ว อ่ะได้แล้ว ลองอัปเดตโอ้โห โอเคนี่ ไม่แปลกเลยดิมันต้องมีเยอะๆเพราะยิ่งเลเวลสูงต้นไม้มัน อี พี ยิ่งเยอะ มันก็ยิ่งเพิ่มช้าตามจากไอ้ไอ้ฝั่งนู้น เพราะฝั่งนู้นก็ ค่อยๆเพิ่มเยอะ Lucky Block from the sky แป๊บนึงนะคนผมใช้สายตา หมุนนิ่งไป
อ๋อตัดต้นไม้มีโอกาสกับแค่นี้ โอ้ชาติไหนจะได้ห้าสิบห้าเนาะอยากรู้จริงๆ
โอเคเอาฝั่งนี้ด้วยนะทุกคน มันเอาสองฝั่ง ประมาณนี้ ว่ามันจะได้ balance แต่ฝั่งนู้น เอ็ก พี มันเพิ่มเยอะอยู่แล้วแต่ฝั่งนี้ เอ็ก พี เพิ่มน้อย โอ้ หมดแล้วว่ะ
ไอ้ที่มันร้อยกว่าไอ้ช่วงมันเพิ่มเยอะไอ้มัน อัพไปเยอะ
โอเค เอาตกใกล้ๆได้ไหมมันวิ่งไปมันวิ่งหานะ วิ่งไวจังอ่ะอยากวิ่งไวบ้างวะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราเก็บนี่ก่อน ครับ ครับครับ ครับ โอเค เวลเวลเวลโอเคได้ รถ รถ ว้าว รถ เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วทุกคน วิ่งใหญ่ขึ้น มันใหญ่ขึ้น มันเล็กลง มันต้นไม้ก็ยิ่งสูงขึ้นมันยิ่งเปียก ว่า ว่าเอ็กแบนพอต ที่ คือสวนผมแม่งยังไม่ได้ขนาดนั้นนะ ต่อไปฝั่งนี้ ตัดก่อนอัพแบบ
มันลงได้เยอะไหมทุกคน สักครู่
ปั๊บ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  ปั๊บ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 เพลินดีนะแบบเนี้ยมันมันไม่เบื่อเลย ที่จะเปิด auto click เอา เอ เอฟ เค ไว้ก็ได้นะจริงๆเพราะว่า มันมันเพลินแค่ตัดต้นไม้แล้วก็อัพแล้วก็เพลินๆไปเลย เออสะดวกดีอะแบบนี้มันก็น่าเล่นอยู่นะ ยอด อืม ไม่ต้องเติมก็ได้นะทุกคนเล่นได้ชิวๆเลย
A few moments later.
เราคิดว่าจะเอาขวานเอานี้ดีวะ เราได้หนึ่งจุดเราได้หนึ่งห้าเนี่ย แต่ถ้าเราได้โทเทมเราก็จะคูณเงินยิ่งไปเยอะขึ้นนะ เรื่องการอัพเรื่องอะไรเราไม่ต้องห่วงเลยโอเคเดี๋ยวเราโฟกัสไปที่เรื่องนี้กันนะ เรื่องขวานเราเราไม่น่ามีปัญหากับมันหรอก
One eternity later.
ก็ถ้าสมมติครบสักแบบห้าสิบ ผู้ติดตามหรือหนึ่งร้อยผู้ติดตามผมก็จะเปิดกล้องแล้วก็ อัดเกมไปด้วย นะครับ ก็ถ้ามีเกมไหนที่คุณผู้ชมอยากดูหรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะ แล้วก็ยินดีต้อนรับคนที่แบบเข้ามาดูใหม่ๆด้วยนะเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาอัดคลิปเท่าไหร่ คือน้อยมากกว่าจะมีเวลา แต่ก็จะพยายาม อัดมาให้ทุกคนดู แบบ ดูเป็นปกติโอเค ไว้ครับฝั่งนี้ โอเค ครับ สักครู่ ผมขอ ปับปับปับ ปับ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  ปับ โอเคครับต่อ มับ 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 เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแล้วนะทุกคนมับ มับ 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 ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งเร็วทุกคน โอ้มีอีกแล้วทุกคน ไม่หรอกที่จริงมันมันมันเพิ่มเยอะตรงที่ว่าเราไปเก็บอันนั้นมาไงลัคกี้บอก โอเค ปั๊บ ปั๊บ โอเค pick up item ทำไม โอเค ตัด ตัดตัดได้ทีละสามล้านแปดล้าน สิบสองล้านเรามีอันนี้ห้าสิบห้านะทุกคน Cyber Totem Crate เปิดกล่องนี้ ใช่ ได้อันแรกมาไม่เห็นเยอะ นี่นั่นคือเป้าหมายของเราทุกคนเอาต้นไม้ถึงเลเวลสิบนะ ดูซิว่ามันจะอันนี้ไง ตอนนี้เงินก็เด้งเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราซื้อที่เพิ่มนะ ไม่นะทุกคน พอเงินยิ่งเยอะมันก็ยิ่งแบบอะไรเด้งอะไรไม่รู้เลย เออ pisting charge everything totem unlock the void อะไรอ่ะ เออช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพยายามปลดล็อกไอ้สามอันนี้นะ หรือว่าปลดล็อกคลิปหน้าดีจะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าคลิปนี้ทำได้ไหม ถ้าทำได้ก็น่าจะเป็นในนี่ก่อน water purifier แล้วก็ ขออนุญาตฟังแป๊บหนึ่งนะโอเค โอเคทุกคน ตอนนี้ตัดภาพมาตรงนี้นะ ตอนว่าตอนนี้อีก อีก อีก อีกประมาณสองล้านกว่าก็จะได้นี่นะต้นต้นไม้เวลสิบ ทุกคนมันไม่ได้เล่นยากขนาดเลยนะ จริงๆแบบนี้มันเล่นเพลินนะ ให้พวกอยากให้คุณผู้ชมมาลองนะ อยากให้ทุกคนแบบน้องๆน้องๆพี่ๆมามาลองเล่นนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะ เพราะว่าสถานะก็มาจากไอ้อันเนี้ยมาจาก มาจากตรงนี้นะ มันก็จะได้ไอ้อัพไวขึ้น Reset everything ทั้ง Axe ทั้ง Totem และ Crystal and Part เพื่อปลดล็อก The Void ก็คือมันจะรีเซ็ตทุกอย่าง ทั้งขวาน ทั้งโทเทมที่เรามี แล้วก็ part ทุกอย่างเพื่อที่จะเราจะต้องปลดล็อก The Void เดี๋ยวอันนี้เราค่อยทำนะทุกคน ผมนี่ยังไม่พร้อมไอ้เพิ่งเล่นจะให้รีเซ็ตทุกอย่างอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราซื้อนี่ก่อน Water Purify ตัดคืออะไร insert the water can to F คูณสอง เอ พี ก็คือเราจะเอาอันนี้เข้าไปเพื่อที่เราจะอัปเกรดมันเพิ่มเวลคูณสองเพื่ออะไร สิบสี่นาทีเนี่ย ใช้ครั้งหนึ่งก็สิบสี่นาทีตายห่าพอดีก็จะได้โอเคผู้ชมต่อไปก็เดี๋ยวเราจะเอานี้มาอัพนะ มันตอนนี้มันรู้สึกมันเพิ่มเร็วขึ้นแล้วนะตอนนี้ ทั้งฝั่งนี้และฝั่งโน้นนะอันนี้ก็แล้วเล่นเรนโบว์ง่ายเหมือนกันโอเค โอเค โอเค มาเวลสิบแล้วทุกคน ตอนนี้ต้นไม้ของเราเวลสิบแล้วนะ เวลสอง what the fuck เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมานี่มามามาอัปเดต เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นหลังไมค์ด้วย ก็จะไม่เดตให้ผู้ชมแล้วก็ นั่นแหละ เดี๋ยวก็เอามาทุกอย่างให้มาดูนะว่ามันมันคืบหน้าไปถึงไหนละ ก็สำหรับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังการเล่นเกมของผม ก็อาจจะแปลกๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าไม่ได้อัดเกมนั่นแหละ ก็อาจจะมีแบบพูดติดๆขัดๆบ้าง อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง เพราะว่ามันสภาพสภาพสิ่งแวดล้อมในรอบข้างมันยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่สำหรับการอัดเกมเนาะ ก็จะพยายามอัดมาให้ทุกคนได้ดูนะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์แมปไว้ตรงด้านล่างเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและขอบ๊ายบายครับผม เจอกันครับ